ไอ้ทองไอ้ทอง
ป๊าดโถเห็นแต่เสานี่ก็สะอ่อนแล้ว
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
พี่น้องเอ้ย เออ
ฝากนะครับ สวัสดีครับสำบายดีบ่าวทอง
สวัสดีครับสำบายดี เบิดสุผู้สุคน
โอ้โห โอ้โหความอลังการพี่น้องเอ๋ย บ่าวทองมึงเอาบ่าวทอง
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
ความอลังการพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือโครงการก่อสร้างเลยบ่าวทอง
แมน
รถไฟฟ้าสีม่วงใต้ได้บ่าวทอง
สีม่วงใต้
แม่นที่เห็นอยู่ด้านบนนี่สีม่วงใต้เนี่ยเตาปูนราชบูรณะคุใน
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจากตั้งแต่พุ่นแล้ววงเวียนใหญ่มากพุ่นแหละทอง
ป๊าด เออ
จนมาฮอดพี่เด้
ฮอดพระประแดงบ่
คุในพระประแดงได้ได้
โอ้ในพระประแดง
โอ้โหทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่าวกับบ่าวทองมื้อนี้ก็ถือว่าภูมิใจนำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้อยู่ถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปทางราชบูรณะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองจะไปทางพระราม2 ท่าข้ามมุ่งหน้าไปจังหวัดสมุทรสาครไปเพชรบุรีบ่าวทองเอ๋ย
แมน อ่า ว้าว
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเอ้ย
ป๊าดโถหม่องนี่สะพาน เขาเอิ้นอีหยังนี่
ใส่
นี่แหละ
สะพานข้ามแยกที่จะไปเชื่อมต่อกับสะพานทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาภูมิพลไงอาจารย์
โอ้เอ้า ทางนี้ไปไอ้ข้ามสะพานบ่
จังได ทางนี้บ่แม่นเมื่อกี้นี่แม่นอ้าย
โอ้
ทางนี้จะไปวงเวียนใหญ่พุ่นเลยอ้าย
โอ้ไปวงเวียนใหญ่
แม่นแต่ว่าแยกออกไปทางพระราม2ได้
โอ้
นี่คือโครงการก่อสร้างจากเมืองที่ประเทศไทยป้าทางรถไฟฟ้าสะดวกสบายทุกเส้นทางแน่ท้องเอ้ย
แต่ว่าแถวนี้เขากำลังขุดเนาะ
แม่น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 
กำลังขุด
โอ้ยบ่าวทองดีใจร้ายตกใจร้ายเอาสันทองเจ้าเห็นบ่นั่นเจ้าเห็นบ่นั่นเร็วๆเบิ่งนี่เบิ่งนี่ เห็นบ่เห็นบ่อ้าย
ว้าโธ่พี่น้องไอ้มือสั่น
ขวามือขวามือมือสั่นดิห่วย
แม่น
บ่แม่นมือสั่นอยากเหล้าบ่
บ่แล้ว
เป็นหยังคือมือสั่น
มันตื่นเต้นนี่แหละ
โอ้โหตื่นเต้นบ่
เออเจ้าโทรศัพท์ตก
นอกจากรถไฟฟ้าจะเคยขี่รถไฟฟ้า BTS เป็นบ่
แม่น
MRT เป็นบ่
แม่น
นี่สิมีอีกได้ท้องความสะดวกสบายของประเทศไทยเบิ่งเอาความเจริญนี่
อ่า
นี่เป็นโครงการก่อสร้างนี่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ว่าซั่นนะฮะ
สายสีม่วง
เริ่มมาตั้งแต่สถานีเตาปูนหมู่นี่
ป๊าโธ่
โอ้โห
เตาปูน
แม่นโอ้ย เริ่มมาตั้งแต่สถานีเตาปูนหมู่นี่เชื่อมต่อแต่พุ่นละ
เออ
โอ้โหป้า
เตาปูนนี่มันอยู่ไสว่าเตาปูน
เอ้าก็อยู่ในกรุงเทพหมู่นี่ไอ้
บ่เคยไปจักเทื่อเดะนะ
ไปแม่ไปแม่เตาปูนน่ะบ่เคยไปจังได๋
อยากไปอยู่
โอ้
ป๊าดโธ่เสา
เบิ่งเสาเบิ่งเสา เห็นบ่เห็นบ่
อลังการ อลังการยิ่งใหญ่ ขนาด
ยิ่งใหญ่บ่อ้าย
แม่นการก่อสร้างไปทางใดก็มีแต่การก่อสร้างทางนั้นพี่น้องเอ้ย
ประเทศไทยเนาะจักแม่นเอาเงินมาแต่ไสเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
สุดยอดอีหลีป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ยนะ
สร้างสาพัฒนาบ่หยุดบ่หย่อนโอ้โห
เพิ่นก็สร้างเพื่อ คนไทยนี่แหละอ้ายเอ๋ยนะฮะ
เพื่อความสะดวกสบายเนาะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะ
สุดยอดอีหลี
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้อยากให้เห็นพี่น้องเอ๋ยนะฮะอยากให้สัมผัสด้านขวามือท้องด้านขวามือ
ปาดโธ่
เห็นบ่เห็นบ่
อันนี้อยู่ประเทศไทยเด้อทุกคนประเทศไทยบ่แม่นต่างประเทศเด้ออันนี้ก็ต่างประเทศคือกันแหละสำหรับบ่าวทองเนาะ
โอ้โห สำหรับเฮานี่อ้ายทองก็แม่นต่างประเทศเด้อ้าย
แม่นต่างประเทศแต่นี่ต่างประเทศแต่ว่าเป็นประเทศไทย
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
แม่น
แต่ว่ารถก็หนาแน่นเด้อ้ายทองเอ๋ย
แม่น
นี่ด้านซ้ายจะขึ้นไปทางด่วนนี่อ้ายไปเชื่อมต่อกับสะพานพระราม 9เด้
โอ
เข้าไปกรุงเทพเด้ทางด่วนเฉลิมมหานครเด้อ้าย
้ เออ
นี่จะเบิ่งนี่จะเบิ่งนี่
ปาดโธ่
ป๊า
ทางหน้า
ดโธ่พี่น้องเอ๋ยนะครับบ่าวโบ้ก็เพิ่งได้มาเห็นเนาะแต่ก่อนเคยผ่านมาถนนเส้นนี้แต่ว่าบ่เห็นโครงการก่อสร้างขนาดนี้ได้อ้าย
แม่น อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเลยนี่
เอ้า เจ้านั่นบ่เอ้าเพิ่งฮู้ติอ้าย
แม่น แม่น
เพิ่นสิมีรถไฟฟ้าเด้อ้าย
โอ้แต่ว่า
จั่งใด
สายใดเส้นใดก็มีแต่การก่อสร้างถนนหนทางทางด่วนทางรถไฟฟ้าปุ้ย
สุดยอดเนาะอ้ายเนาะ
สุดยอด
โธ่พี่น้องเอ๋ย
ต้องแม่นเจริญรุ่งเรืองอีหลีเอาหรอ
ประเทศไทยถือได้ว่า
ประเทศไทย
กรุงเทพนี่โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยอ้ายทางลอยฟ้านี่สุดยอดเลยโธ่พุ่นก่อสร้างอยู่
แม่น
โอ้โหไอ้ทองไอ้ทอง
ป๊าดโถเห็นแต่เสานี่ก็สะอ่อนแล้ว
พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
น้องเอ้ย เออ
ฝากนะครับพี่น้องเอ๋ยนะฝากท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะฮะฝากส่งไปถึงต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่คือโครงการก่อสร้างพี่น้องเอ๋ยนะฮะรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะฮะก็ถือได้ว่านะฮะมี FC ที่เพิ่นรับชมอยู่ต่างประเทศนะบ่ว่าสิเป็นอิสราเอลเพิ่นคอมเมนต์บ่าวโบ้มาเนาะแล้วก็เกือบทั่วโลกเนาะให้ได้เห็นนี่คือประเทศไทยแล้วก็มีพี่น้องคนไทยที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นเอาคิดฮอดบ้านนี่ไอ้ทอง
อืม
เบิ่งคลิปเฮาเนี่ยนะโอ้ยได้เห็นคลิปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหลายว่าซั่นนะฮะโอ้โหบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้ได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปย้อนไปหลายสิบปีสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหฝากเป็นกำลังแรงเอิงแรงใจกันแล้วกันนะฮะคือจังเฮานี่แหละมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศไอ้ทองเอ้ย
แม่น
ก็ได้เห็นก็ได้สัมผัสสิ่งที่เฮาได้เห็นนี่แหละ โอ้โห
สิ่งที่บ่ได้เห็นก็ได้เห็น ความพัฒนา ของประเทศชาติบ้านเมืองบ้านเพิ่น สุดยอดอีหลี
โอ้ยป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
นี่ยานนี้แถวนี้ยังเห็น เหล็กกระโดกกระเดอยู่
เพิ่นบอกว่าเนี่ยทองมี FC เพิ่นบอกว่ารถไฟฟ้านี่สายสีม่วงใต้นี่เตาปูนราษฎร์บูรณะนี่เพิ่นว่า
แม่นติ
แม่น เพิ่นบอกว่าก็โอ้โหผ่านหลายๆสถานีมาฮอดจุดนี้ได้อ้าย โอ้ตั้งแต่ข้ามลอดแม่น้ำเจ้าพระยายังก็หลายอย่างเด้ โอ้ บ่าวโบ้จะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะจะไปฮอดแยกที่เป็นแยกบางปะกอกที่จะเลี้ยวไปทางพระราม2เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวโบ้ไปบ่ฮอดวงเวียนใหญ่เนาะก็เลยเห็นภาพบรรยากาศนี้ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากตอนพี่น้องนะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมท่านใดที่ มีข้อมูลหรือว่ามีเรื่องราวก็เล่าสู่บ่าวโบ้กับบ่าวทองฟังได้เด้อเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมนั่นเองโอ้โหเพิ่นไหนทอง
แม่น ป๊าดโธ่
อ้าวโธ่ โอ้โห จากมุมนี้จากมุมนี้ปะโถประเทศไทยเพิ่นเอาเงินจากภาษีเด้เพิ่นบอกว่าไอ้ทองเก็บเงินภาษีจากประชาชนนี่โอ้โหเฮ็ดขนาดนี้ได้ทอง
อืม
สร้างหลายๆขนาดนี้สุดยอดเด้ประเทศไทยนี่ โอ
ทุกเส้นทุกสายทิศทุกเส้นทางเบิ่งสร้างเอาสร้างเอาสร้างเอาว่าซั่น
้
ป๊าดโธ่ ทำไม
สายสุขุมวิทเด้ไอ้ทองกับสายสีเขียวกับขนาดนี้มาฝั่งนี้ก็มีทางรถไฟฟ้าอีกประเทศไทยคือสิสะดวกสบายแท้
เออ สะดวกสบาย
พี่น้องเอ๋ยเนี่ย ก็นี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ยนะได้เห็นเป็นแนวทางนะฮะได้เห็นสัมผัสนะฮะสิ่งที่เราเห็นนี่คือสถานที่จริงภาพจริงบ่แม่น AI ภาพจริงตรงปกอีหลีเลยทองตรงปกเด้
แม่น ตรงปก
เพิ่นบ่ได้เอาภาพจากประเทศอื่นมาแหละว่าเอ้ยนี่คือไทยแลนด์บ่แม่นเด้นี่ของแท้เลยเด้เนี่ย
ของแท้ของจริงนะนี่
ภาพตรงปกแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะถ้ามาดูที่ประเทศไทยดูจากคลิปบ่าวโบ้แล้วมาดูเนี่ยตรงปก
อืม
100% เนาะบ่มีบอกว่าเอ้ยบ่าวโบ้ไปถ่ายมาได้ไสเวลาข่อยกลับมาเมืองไทยข่อยเห็นคือบ่แม่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาติเบิ่งเอาติพุ่นน่ะเสา ยกขึ้นไป โธ่เอ้าเดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งนั้นอ้ายไปเบิ่งฝั่งนั้น บาทนี้อ้ายบาทนี้อ้าย จะเลี้ยวไปทางพระราม2เลยเด้ออ้าย
พระรามสองแล้วติ
แม่นถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
มาโถ มาฮอดพระรามสองแล้วทุกคน
มาฮอดพระราม2แล้วพี่น้องเอ๋ยนะคลิปนี้บ่าวกับบ่าวทองจะเชื่อมต่อไปทาง ถนนพระราม2จะเห็นความอลังการอีกได้
มันคืออิหยัง
เอ้า ถนนบนท้องถนนเนี่ยทางลอยฟ้ามอเตอร์เวย์
โอ้
M82 เนี่ยท้องเอ๋ย
ปาดโถ
บางขุนเทียนบ้านแพ้วนี่พี่น้องเอ๋ยนะ
บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
บ่าวจะเลี้ยวซ้ายไปเนาะถ้าตรงไปจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เนาะพี่น้องจะไปฮอดวงเวียนใหญ่
อ๋อ
บ่าวเองก็ถือว่าเลี้ยวซ้ายมาจุดนี้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งและสัมผัสกับสิ่งที่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจนะฮะ นี่แหละคือกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเนี่ย
ปาดโถไอ
ฮะ
สะพานลอยตัวนี้มันจะเล็กว่ะบ่แม่นสะพานลอยได้นี่
อ้าว สะพานเขาเรียกว่าสะพานยกระดับ
ทางด่วน เออ
นะฮะข้ามแยกไอ้ฮูบ่
ปาดโถมีแต่เหล็กเลยนี่
พี่น้องเอ๋ยเห็นบ่เห็นบ่
สุดยอด
สุดยอดบ่อ้ายสุดยอดบ่
สุดยอดอีหลี
นี่คือสิ่งที่อยากให้บ่าวทองได้เห็นเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จากจุดนี้เนาะพี่น้องที่บ่าวจะเป็นคลิปหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของ จุดโครงการทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 นะพี่น้อง ไปบ้านแพ้วนะฮะ กะถือว่าคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็นภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้เองถ่ายมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบนถนนสุขสวัสดิ์เนี่ย กะถือว่าขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ ก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อบ่าวทองเด้
อ แม่น
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้กับบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ้าย
แม่น แม่น แม่น
ไปแล้วอ้าย สบายดีอ้าย
สบายดี ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ ทางซ้ายไปดินแดงเด้ ไปบางนา
แม่น
แจ้งวัฒนะ พระราม 9 เด้ อ้ายขึ้นตรงนี้
โอ้โห
นี่มุมนี้ที่เพิ่นก่อสร้าง โอ้